ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ จากห้าแยก Shibuya กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่น หลายคนคงจะสงสัยว่าวันนี้ครูพาทุกคนมาทำอะไรที่ประเทศญี่ปุ่น เราจะพาทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่น และเที่ยวอย่างไรให้ได้กลิ่นอายเยอรมัน เราไปหาคำตอบกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถ้าเราพูดถึงการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ครูเชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ คงจะคุ้นเคยแล้วก็เป็นนักเที่ยวตัวยงกันอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่า ในวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยเที่ยวญี่ปุ่นอย่างไรให้ได้กลิ่นอายเยอรมัน จริง ๆ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเยอรมนีและประเทศญี่ปุ่นนั้น ก็มีมาอย่างช้านาน โดยความสัมพันธ์ที่เป็นทางการเนี่ยนะคะ เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี หนึ่งแปดหกหนึ่ง และเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นเวลา หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ที่ประเทศเยอรมนีและประเทศญี่ปุ่น ได้เซ็นสัญญามิตรภาพรวมถึงสัญญาเกี่ยวกับการเดินเรือและการค้าขายกัน จริงๆแล้วถ้าจะเทียบกันไป ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเยอรมนีและประเทศญี่ปุ่น ก็ยาวนานใกล้เคียงกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทย และประเทศเยอรมนีเลยนะคะ และถ้าเราได้ทำความรู้จักกับทั้งสองประเทศแล้วเนี่ยนะคะ ครูมีความรู้สึกว่าทั้งประเทศเยอรมนีและประเทศญี่ปุ่น คล้ายกับจะเป็นงาน mirror ของกันและกันเลย แต่คนญี่ปุ่นก็กลายเป็นคนเยอรมนีในภาคเอเชีย ที่มีลักษณะและความเป็นเอเชียเนี่ยเพิ่มขึ้นมา คราวนี้เนี่ยนอกจากหลาย ๆ อย่างที่คล้ายคลึงกันแล้ว ถ้าเราลองมองไปในเรื่องของภาษา ก็แอบมีส่วนคล้าย หรือมีคำยืมจากภาษาเยอรมันที่มาใช้อยู่ในภาษาญี่ปุ่นไม่น้อยเลยทีเดียว อย่างเช่นคำว่า arbeiten พอมาเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีคำว่าอารุไบโตซึ่งคำนี้ก็แปลว่าการทำงานพาร์ทไทม์หรือพวกการทำงาน Nebenjob คำว่า Karte ที่แปลว่าบัตรโดยสารหรือบัตรต่างๆ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็เรียกว่าคารูเทอถ้าสำเนียงไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีคำอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นคำว่า Torte ขนมเค้กก็ได้เป็นคำว่า Torute ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วถ้าใครมีพื้นฐานภาษาเยอรมัน แล้วมาเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคำหลายๆคำเลยทีเดียว ที่ยืมมาจากภาษาเยอรมันนั่นเอง คราวนี้เราจะพาทุกคนไปดูให้ละเอียดมากขึ้นว่า ในแต่ละที่แต่ละภูมิภาคของประเทศญี่ปุ่นนั้น มีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ หรือมีความเชื่อมโยงกับประเทศเยอรมนี รับรองคลิปนี้สนุกแน่ตามครูมาเลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ ที่ครูจะพาทุกคนเนี่ยมาหาร่องรอยความเป็นเยอรมันกัน นั่นก็คือที่วัดโทโคคุจิกลางเมือง Osaka ว่าแต่ที่วัดโทโคคุจินี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นเยอรมัน ลองเดินตามมาดูค่ะ แทนแทน และนี่นะคะก็คือชิ้นส่วนของกำแพงเบอร์ลินทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ ที่ตั้งโชว์ไว้ที่วัดโทโคคุจิแห่งนี้ อย่างที่บอกไปว่าเราอยู่กันกลางกรุง Osaka แต่ก็ยังมีร่องรอยของความเป็นเยอรมัน หลายคนเนี่ยถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็คงจะพอทราบว่าตอนที่เยอรมันทั้งฝั่ง เด เด อาร์ และฝั่ง บี อาร์ ดี รวมชาติกันเนี่ยนะคะกำแพงเบอร์ลินที่เป็น original เนี่ยก็ได้ถูกทำลาย เกิดซากและชิ้นส่วนมากมาย หลาย ๆ ชิ้นส่วนของกำแพงเบอร์ลิน ถูกส่งไปเพื่อเชื่อมสัมพันธมิตรหรือเพื่อเป็นที่ระลึกเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถหาดูได้ทั่วโลกเลย และสำหรับกำแพงทั้งสองชิ้นนะคะ ที่วัดโทคุคุจิที่ Osaka เนี่ยครูก็จะต้องขอเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่า จริง ๆ แล้ววัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยชาวเกาหลีที่ย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากอยู่ที่ Osaka ประเทศญี่ปุ่น เกิดความศรัทธาและก็สร้างวัดขึ้นเพื่อแสดงถึงสัมพันธไมตรีอันดี ระหว่างชาวเกาหลีและชาวญี่ปุ่น ต่อมาเนี่ยนะคะเล่ากันว่ามีผู้ที่มีจิตศรัทธา ได้ส่งกำแพงทั้งสองชิ้นนี้มาตั้งไว้ที่วัดนี้ โดยต้องการจะสื่อความหมายว่ากำแพงทั้งสองชิ้นก็เปรียบเสมือนเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ที่หวังว่าสักวันหนึ่งทั้งสองส่วนจะสามารถรวมกันได้เหมือนประเทศเยอรมนี ที่ตอนนี้กลายเป็นเยอรมันเดียวแล้วนั่นเอง เห็นไหมคะว่ามีอะไรหลายอย่างเลยที่มีความเป็นเยอรมันซ่อนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้ จุดต่อไปจะพากันไปที่ไหนนั้น ตามมาเลยค่ะ คือสำหรับชิ้นส่วนของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีชิ้นส่วนที่เราพากันไปดูก่อนหน้านี้ที่ตั้งอยู่ที่ Osaka แล้วเนี่ย ก็ยังมีชิ้นส่วนของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยอีกมากมายหลายชิ้นเลย ที่กระจายตั้งอยู่ในหลาย ๆ ส่วนของญี่ปุ่น แน่นอนว่าครูคงพาทุกคนเนี่ยไปดูทั้งหมดไม่ไหว แต่อยากจะเล่าถึง สอง ชิ้นส่วนที่รู้สึกว่ามีประวัติที่น่าสนใจมาก โดยชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ Yokohama ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจาก Tokyo นี่เอง โดยไอ้เจ้ากำแพงเบอร์ลินชิ้นนี้เนี่ยนะคะ ที่มาที่ไปก็คือหลังจากที่มีการรวมชาติแล้วก็ทำลายกำแพงเบอร์ลินแล้วเนี่ยกำแพงเนี่ยก็ถูกนำออกมาประมูลใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยไอ้เจ้ากำแพงตัวเนี้ยมันอาจจะมีความเสียหายเยอะสักนิดนึง ประมูลเท่าไหร่ประมูลแล้วประมูลอีกเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครยอมมาประมูลไปจนกระทั่งเวลาผ่านไป ก็มีสาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มีสามีก็คือนายอูเฟ่ที่เป็นชาวเยอรมันเนี่ยไปเจอไอ้เจ้าแคตตาล็อกการประมูลเหล่านี้เข้าแล้วก็นำไปบอกสามีว่าเนี่ยเธอดูสิอันนี้เล่าเองนิดนึง เนี่ยเธอดูสิ มันมีกำแพงเบอร์ลินด้วยไม่มีใครประมูลเลยสนใจไหม นายอูเว่ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวเยอรมันที่มาประกอบธุรกิจอยู่ที่ญี่ปุ่นก็เห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เกิดที่ เด เด อาร์ ก็เลยติดต่อขอประมูลกำแพงชิ้นนี้มา ซึ่งพอเขาประมูลมาแล้วเนี่ยนะคะ ศิลปินคนที่เป็นคนลง paint กำแพง ซึ่งก็คือนายนอเนี่ยได้ข่าวเข้าก็ลงทุนบินมาจากเยอรมันเพื่อมาที่ญี่ปุ่น แล้วมาซ่อมแซมหมายถึงลงสี paint กำแพงอันนี้ใหม่ ทีนี้เนี่ยพอซ่อมเสร็จออกมามันก็สวย นายอูเฟ่ก็เกิดคิดว่า เอ๊ะ สวยขนาดเนี้ยฉันตั้งไว้ที่ไหนในบ้านดี คือเอาจริงๆตอนประมูลก็คงไม่ได้คิดเนาะ ยังไม่ได้วางแผนว่าจะตั้งไว้ที่ไหน พอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะเอากำแพงชิ้นนี้ไปตั้งไว้ที่ไหน ก็เลยติดต่อไปที่ TÜV Rheinland นะคะว่าฉันมีกำแพงเนี้ยสวยมากเลย ขอไปตั้งที่บริษัทเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเราได้ไหม ฉะนั้นเนี่ยกำแพงชิ้นเนี้ยก็เลยตั้งอยู่ที่ TÜV Rheinland ยาพานที่เมือง Yokohama มาจนถึงทุกวันนี้เลย ส่วนกำแพงเบอร์ลินอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ได้มาอยู่ที่ญี่ปุ่นที่ครูรู้สึกว่าน่าสนใจเนี่ยก็อยู่ที่เมือง Hikone ผิดหรือเปล่า
Hikone。
ถูก โดยประธานบริษัทยามารุโฮะเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้นั่งเปิดทีวี ดูถ่ายทอดเกี่ยวกับการรวมชาติเยอรมนี แล้วก็การสิ้นสลายของกำแพงเบอร์ลิน แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ไอ้เจ้าชิ้นส่วนกำแพงมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพ รวมไปถึงเป็นที่ระลึกในเหตุการณ์เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นเองก็มีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องด้วย ก็เลยทำการติดต่อบริษัทคู่ค้า นั่นก็คือดรคาร์เดอร์ซึ่งเป็นบริษัทคู่ค้าที่ตั้งอยู่ที่เบอร์ลินครอยส์แบกบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะได้กำแพงเบอร์ลินมาสักชิ้นหนึ่งเพื่อมาตั้งที่บริษัทของเขา ทางบริษัทคู่ค้าดรคาร์เดอร์นะคะ ก็เลยไปเสาะแสวงหาชิ้นส่วนมาให้ โดยได้ชิ้นลำดับที่ ยี่สิบแปด ที่เคยตั้งอยู่แถวๆบริเวณเช็คพอยต์ชาลี แล้วก็ส่งมาให้ประธานบริษัทยาเนี่ยตั้งอยู่ที่บริษัทยาของเขาจนถึงทุกวันนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าเรามาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแต่ถ้าบังเอิญเราไปเจอเข้าอย่างน้อยก็ทำให้เรานึกถึงเรื่องราวและร่องรอยเกี่ยวกับประเทศเยอรมนีอย่างแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่เมือง Kobe เมืองที่ไม่ไกลจากเมือง Osaka เลย คนไทยหลาย ๆ คนที่มาเที่ยว Osaka เนี่ยนะคะ ก็มักจะ day trip มาเที่ยว Kobe กัน หลายคนอยากมาชิมเนื้อย่างใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยที่เมือง Kobe ก็มีร่องรอยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเยอรมนี และประเทศญี่ปุ่นให้ได้เห็นกันอยู่ เนื่องจากเมือง Kobe เองก็เป็นเมืองท่าเก่าแก่ของญี่ปุ่น จึงไม่น่าแปลกใจมากนัก ที่จะมีชาวต่างชาติเดินทางมาค้าขาย และก็สร้างบ้านตั้งเรือนกันอยู่ที่เมืองนี้ โดยบริเวณที่ครูอยู่นี้นะคะ มีชื่อว่าหมู่บ้านนานาชาติคิทาโนะอิจินกัง ซึ่งถ้าคุณมาเดินเล่นเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นบ้านเนี่ยในสไตล์ยุโรปมากมาย แต่ที่เป็นไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ที่จะต้องมาเยี่ยมชมก็คือบ้านที่อยู่ด้านหลังครูนั่นเอง ถ้าเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นธงชาติเยอรมันติดอยู่เลย นั่นก็คือบ้านของคุณโทมัสกอตฟลีดพ่อค้าชาวเยอรมันที่เดินทางเข้ามาค้าขายที่นี่ตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยบ้านแห่งนี้เนี่ยนะคะได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวเยอรมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบหรือสไตล์ที่เราเห็นได้อย่างทั่วไปเลยในประเทศเยอรมนี แต่พอมาตั้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น กลางกรุง Kobe อย่างนี้ ก็กลายเป็นสถาปัตยกรรมที่ดูพิเศษขึ้นมา โดยปัจจุบันนี้บ้านของคุณโทมัส หรือที่เรียกว่า Weathercock House นะคะที่มีไก่อยู่ด้านบนเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ พวกเรานักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ โดยภายในตัวบ้านคงสภาพไว้เหมือนสมัยที่คุณโทมัสยังอยู่ที่นี่เลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านมา Kobe ครั้งหน้า อยากจะรำลึกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเยอรมนีและประเทศญี่ปุ่น ก็ลองแวะเยี่ยมชมบ้านคุณโทมัสกอตฟรีดที่เมือง Kobe ด้วยนะคะ และสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเราจะพูดถึงการเที่ยวญี่ปุ่นยังไงให้ได้กลิ่นอายเยอรมัน จะไม่พูดถึงสถานที่สองแห่งนี้ก็คงจะไม่ได้ และหนึ่งในสองแห่งนั้นก็คือที่นี่นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยครูกำลังยืนอยู่ที่จังหวัด Chiba ซึ่งหลายๆคนบอกว่า เอ๊ะไอ้เจ้าจังหวัด Chiba เนี่ยอยู่ตรงไหน เอาจริงๆเนี่ยถ้าครูบอกทุกคนว่า เวลาที่เรามาญี่ปุ่น เราจะต้องลงที่สนามบินนานาชาตินาริตะเพื่อเที่ยว Tokyo ซึ่งเจ้าสนามบินเนี้ยอยู่จังหวัด Chiba นั่นเอง ทุกคนก็คงจะออกกันมากยิ่งขึ้นว่าจังหวัด Chiba อยู่ตรงไหน ที่นี่เนี่ยนะคะมีสถานที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลตรงนี้ด้านหลังครูนะ ที่เรียกว่าโดอิสึมารุโดอิสึมารุโดอิสึมารุครูไม่แน่ใจจริงๆว่าออกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอย่างไร
ドイツ村。
แต่ไอ้เจ้าคำว่าโดอิสึเนี่ยนะคะ ก็มาจากคำว่า Deutschland แปลว่าเยอรมนีในภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ส่วนมารุก็คือหมู่บ้าน ชื่อที่นี่ก็คือหมู่บ้าน Tokyo เยอรมัน ซึ่งจำลองลักษณะของหมู่บ้านเยอรมันเอาไว้มีครบเลย อย่างที่บนเนินสูงตรงนู้นเนี่ยนะคะ เขาก็ให้ชื่อว่า Marktplatz นะคะ ซึ่งก็คือลานตลาดเลย ถ้าเดินไปใกล้ๆเนี่ยนะคะ อาคารต่างๆเนี่ยก็จะหน้าตาเหมือนที่เยอรมันเลย ตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยมีแรงบันดาลใจอย่างไร ถึงได้สร้างหมู่บ้าน Tokyo เยอรมันขึ้น ซึ่งอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยว่าไอ้เจ้าหมู่บ้าน Tokyo เยอรมันเนี่ยทั้งๆที่ตั้งอยู่ที่จังหวัด Chiba ทำไมถึงไม่ชื่อว่า Chiba เยอรมัน แต่กลายเป็น Tokyo เยอรมัน ทีนี้เนี่ยชาวญี่ปุ่นหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ได้มีการเปิดใช้งาน Tokyo อาควาไลน์ขึ้น ก็เลยอาจจะถือโอกาสนั้นตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่า Tokyo เยอรมันวิลเลจซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็จะต้องบอกว่าถ้ามาเยี่ยมเยียนแล้วเนี่ยก็ได้บรรยากาศและกลิ่นอายของเยอรมันจริงๆ มีหมดเลยทั้งอาคารสถานที่รวมไปถึงอาหารเยอรมัน ไม่ว่าจะเป็นไอซ์ไบหรือว่าเบียร์เยอรมันแท้ๆให้ได้ชิมกัน แต่ถ้าหลายคนมาเที่ยวญี่ปุ่นและต้องการ extra มาเที่ยวที่นี่ ครูก็อยากจะขอเตือนไว้หน่อยนะคะว่าจาก Tokyo เนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาถึง สอง ชั่วโมงในการเดินทาง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ว่างจริงๆ ก็อาจจะต้องเก็บไอ้เจ้าโดยสึ
村。
แห่งนี้เอาไว้เป็นที่ท้ายของ list นะคะ นอกจากที่นี้แล้วเนี่ยครูได้บอกว่ามีอีกที่หนึ่งที่มีความน่าสนใจแล้วก็เกี่ยวข้องมากๆเลยกับประเทศเยอรมนี แต่ที่นั้นเนี่ยครูคงไม่สามารถพาทุกคนไปได้ เพราะมันคือเกาะที่อยู่ไกลไกลออกไปกลางทะเล ซึ่งก็คือเกาะ
宮古列島。
ซึ่งความเกี่ยวข้องของชาวเกาะนี้กับประเทศเยอรมนีก็คือ เราอาจจะต้องย้อนกลับไปไกลสักนิดนึงเมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม ตอนนั้นเนี่ยนะคะ มีเรือสินค้าของชาวเยอรมันที่ชื่อว่าโรแบซันเดินเรือมาผ่านไปใกล้ๆเกาะนี้ แต่ว่าเจอกับพายุใหญ่ จนทำให้เรือเนี่ยอับปางลง ทั้งๆที่พายุเนี่ยยังไม่สงบเลย แล้วก็มีความเป็นอันตราย แต่ชาวบ้านจากบนเกาะก็อุตส่าห์ฝ่าฟันอันตราย ไปช่วยลูกเรือชาวเยอรมันที่ลอยคออยู่กลางทะเลเนี่ยโดยช่วยมาได้ทั้งหมด แปด ชีวิตและลูกเรือทั้ง แปด คนเนี่ยนะคะ ก็ได้มาพักรักษาตัวอยู่ที่บนเกาะเนี่ยเป็นเวลาราวหนึ่งเดือน ก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศเยอรมันไป เรื่องราวตรงนี้ทราบเข้าถึงหูของพระเจ้าไคเซอร์วิลเฮมที่หนึ่งพระองค์ก็มีความรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของชาวญี่ปุ่นที่ออกไปช่วยชาวเยอรมันจากการประสบภัยครั้งนี้เป็นอย่างมาก จึงได้ส่งอนุสาวรีย์ที่เป็นแท่นหินมามอบให้ชาวเกาะเป็นที่ระลึก ซึ่งแท่นหินดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ยังถูกตั้งไว้อยู่ที่เกาะดังกล่าวอยู่เลย และเวลาต่อมาราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทั้งนั้น ลูกหลานของชาวประมงที่เสี่ยงชีวิตออกไปช่วยเหลือชาวเยอรมันครั้งนั้นเนี่ยก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเราน่าจะสร้างหมู่บ้านเยอรมันเล็กๆขึ้นมา เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในครั้งนั้น จึงได้พยายามสร้างหมู่บ้านเล็กๆ Deutsches Dorf ซึ่งจำลองสิ่งต่างๆ ให้คล้ายคลึงกับประเทศเยอรมันที่สุด พูดก็พูดนะคะ ลูกหลานเหล่านี้ได้เดินทางไปถึงที่เยอรมนีเพื่อศึกษาดูงาน และนำสิ่งต่างๆที่ได้เห็นเนี่ยกลับมาสร้างไว้ที่นี่ด้วยเลย นี่ขนาดแค่ศึกษาและนำเรื่องราวมาเล่าให้ทุกคนฟัง ครูเองยังรู้สึกอยากไปดู Deutsches Kulturdorf ที่บนเกาะแห่งนั้นด้วยตัวเองเลยนะคะ แต่คงจะยากสักหน่อยเพราะว่าแอบดูแผนที่แล้ว หมู่บ้านนี้อยู่ไกลไกลออกไปมากเลย และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เราจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ ถ้าเราจะแกะร่องหารอยเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเยอรมันในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับการท่องเที่ยวในคอนเซปต์เที่ยวญี่ปุ่นอย่างไรให้ได้กลิ่นอายเยอรมัน ครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็คงจะรู้สึกประหลาดใจเหมือนครูใช่ไหมคะว่าอุ๊ยตายแล้วในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับเยอรมนีที่น่าสนใจซ่อนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนที่เดินทางมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งหน้า ก็อย่าลืมมองหาความเป็นเยอรมันเหล่านี้นะคะ ไม่แน่นะคุณอาจจะผ่านไปใกล้ ๆ ได้มีโอกาสแวะเยี่ยมชมก็ได้ และสุดท้ายในวันนี้เรามาปิดคลิปกันที่เมือง Chiba ใกล้ๆกับสถานีหลักพอออกมาปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเจอรถ Monorail ซึ่งถ้ามองไปเนี่ยนะคะ หลายๆ คนเนี่ยก็จะนึกไปถึง Schwebebahn ที่ Wuppertal นั่นเอง เพราะเป็นรถที่มีลักษณะเดียวกัน เอาจริงๆมันก็คือรถ U-Bahn ที่แทนที่จะวิ่งอยู่ที่พื้น หรือวิ่งอยู่ที่ใต้ดิน แต่กลับไปห้อยอยู่ในลักษณะคล้ายๆสะพานแบบนี้ เรียกได้ว่ารถ Monorail ที่ Chiba นี้ทำให้ครูนึกถึงรถ Schwebebahn ที่ Wuppertal อย่างมากเลยทีเดียว และวันนี้ทริปนี้เที่ยวญี่ปุ่นอย่างไรให้ได้กลิ่นอายเยอรมัน ครูขอลาไปก่อน หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ชอบคลิปนี้ มีโอกาสไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วนะคะ Tschüss ทั้งสองประเทศเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมาก <laughs> และ <laughs> ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่เมืองฮิเคดะนี่ Hikone ไอ้เจ้ากำแพงเยอรมันอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ จบแหละ